เรื่องราวของแอนนาในภาพยนตร์และนวนิยาย Anna and the King ที่มีทั้งส่วนที่เป็นข้อเท็จจริง และส่วนที่ถูกเสริมแต่งจนบิดเบือนจากประวัติศาสตร์ไทย แอนนา ลีโอโนเวน ได้เดินทางมาสยามจริง ในฐานะครูสอนภาษาอังกฤษให้พระเจ้าลูกเธอในรัชกาลที่ 4 แต่รายละเอียดและความสัมพันธ์ในภาพยนตร์ถูกเสริมเติมแต่งเพื่อความบันเทิง ซึ่งทำให้ภาพยนตร์เวอร์ชั่นปี 1999 ถูกห้ามฉายในประเทศไทย เพราะถูกมองว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ ความโด่งดังจากการเป็นภาพยนตร์ต้องห้ามสำหรับรัฐบาลไทย ตั้งแต่ไม่ยอมอนุญาตให้ทีมงานใช้เมืองไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำ ทำให้ทีมงานต้องไปใช้มาเลเซียแทน โดยการมีคนไทยเพียงคนเดียวที่มีหน้าที่ให้คำปรึกษา ซ้ำร้ายตัวละครซึ่งเป็นชาวมาเลเซียที่พูดไทยไม่ได้ เลยทำให้ประโยคที่พูดแต่ละคำ คนไทย original อย่างเราๆ ได้ฟังก็ชวนให้ขำละครับ
ข้าพระพุทธเจ้าทำอะไรให้ไม่ทรงพอพระราชหฤทัยหรือ พระพุทธเจ้าข้า
เปล่าเลย ลูก
การที่รัฐบาลไทยยังห้ามไม่ให้มีการนำเอาหนังเรื่องนี้เข้ามาฉาย ก็เลยทำให้คนไทยต้องไปหาดูผ่าน DVD เถื่อน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายยิ่งนัก ว่าทำให้เราไม่ทราบว่าฝรั่งเขามองเรายังไง คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าทำไม Anna and the King ถึงถูกแบนในไทย ถ้าเราไม่ใช่คนไทยเราคงจะชอบหนังเรื่องนี้มากนะครับ เพราะ location หรือว่าการแต่งกายเนี่ยเขายิ่งใหญ่อลังการมากๆ แต่ถ้าเราเกิดเป็นคนไทยจะรู้ว่า เรื่องนี้มันบิดเบือนผิดเพี้ยนไปหมด เรื่องราวเกี่ยวกับแหม่มแอนนาหรือแอนนาเลียวโนเวนที่เดินทางเข้ามาสยามเพื่อถวายงานสอนภาษาอังกฤษ ให้กับพระราชโอรส พระราชธิดา เจ้าจอม หม่อมห้าม ตามคำเชิญของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ปี 2405 และกลับออกไปจากสยามในปี 2410 รวมระยะเวลา 5 ปี ได้รับการถ่ายทอดทั้งในรูปแบบของหนังสือและภาพยนตร์ฮอลลีวูด พอเรื่องราวชีวิตของแหม่มแอนนาช่างมีสีสันให้ภาพชีวิตในราชสำนักสยามจากมุมมองของชาวตะวันตก และเรื่องราวของแหม่มแอนนาก็ได้มีการสร้างภาพยนตร์ขึ้นในชื่อว่า Anna and the King ที่ออกฉายในปีพุทธศักราช 2542 เวอร์ชันที่นำแสดงโดยโจเหวินฟะ ซึ่งรับบทเป็นคิงมงกุฎ โจดี้ฟอสเตอร์ รับบทเป็นแหม่มแอนนา และมีคนไทยไปเป็นที่ปรึกษากองถ่าย ก็คืออาจารย์เผ่าทองทองเจือ ท่ามกลางกระแสคัดค้านหนังเรื่องนี้อย่างหนัก แต่ด้วยความคิดที่ว่าดีกว่าปล่อยให้ฝรั่งทำตามใจชอบ อาจารย์เผ่าทองจึงตัดสินใจรับงานชิ้นนี้ โดยหนังเรื่องนี้สร้างมาแล้ว 3 ครั้ง ก็โดนแบนจากประเทศไทยทั้ง 3 ครั้ง เหตุผลก็เพราะบิดเบือนเรื่องราวที่เกี่ยวกับรัชกาลที่ 4 นั่นเองครับ สรุปเหตุผลที่รัฐบาลและคณะกรรมการพิจารณาคำขออนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์ ตัดสินใจห้ามฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ในประเทศไทย โดยแบ่งออกเป็น 33 ข้อคือ 1. ภาพยนตร์พยายามแสดงให้เห็นว่า ประตูพระราชวังเป็นสีทองทั้งหมด แต่ความเป็นจริงแล้ว ประตูพระบรมมหาราชวังนั้นเป็นสีแดง ข้อที่ 2 แหม่มแอนนาและบุตรชายของเธอ นั่งรถลากจากท่าเรือมาที่พระบรมมหาราชวัง ผ่านหน้าพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แต่ความจริง กษัตริย์หรือประชาชนไม่สามารถที่จะนั่งรถผ่านหน้าพระอุโบสถ วัดพระแก้วได้เลย ข้อที่ 3 ภาพยนตร์พยายามแสดงให้เห็นว่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีภิกษุจำพรรษา แต่ความจริงวัดแห่งนี้ไม่มีภิกษุจำพรรษาเลย ข้อที่ 4 คำพูดของหลุยบุตรชายของแหม่มแอนนา ตอนที่อยู่ในพระตำหนัก ค่อนข้างที่จะดูถูกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยการนำเอาพระองค์ไปเปรียบเทียบกับพ่อของตนเอง ซึ่งดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปิดประตูให้แหม่มแอนนา แต่ความจริงในพระบรมมหาราชวัง มีข้าราชบริพารเปิดประตูให้มากมาย พระองค์ไม่จำเป็นต้องเดินมาเปิดประตูให้ใคร ข้อที่ 6 จำนวนพระราชทายาทในภาพยนตร์ไม่ตรงกับความเป็นจริง ภาพยนตร์บอกว่า พระองค์มีพระราชทายาททั้งหมด 68 พระองค์ แต่ความจริงมี 56 พระองค์ อีกทั้งตลอดทั้งเรื่อง เจ้าจอมมารดาเที่ยง พระราชโอรส พระราชธิดา ถูกทำให้ดูต่ำต้อยกว่าแหม่มแอนนามาก ข้อที่ 7 เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์หรือรัชกาลที่ 5 และหลุยซึ่งเป็นบุตรของแหม่มแอนนาได้ชกต่อยกัน แหม่มแอนนาโยนแผนที่ประเทศสยาม ซึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่ 8 เจ้าจอมทับทิม ถวายตัวในห้องพระบรรทมของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระพุทธรูปที่จุดเทียนบูชาราวกับว่า พระองค์ต้องการให้พระพุทธรูปมองดูการกระทำซึ่งดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่ 9 ภิกษุกวาดลานหน้าปราสาทเทพบิดร แต่ความจริงวัดพระศรีรัตนศาสดารามไม่มีภิกษุจำพรรษา ข้อที่ 10 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงว่าราชการแผ่นดินร่วมกับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพยาศรีสุริยวงศ์และแม่ทัพอาลักษ์มีบุ้งกีวางอยู่หลังกำแพงแก้ว ซึ่งดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ข้อ 11 แหม่มแอนนาสอนให้ข้าราชบริพารรู้จักวิธีรินไวน์ดูราวกับว่าข้าราชบริพารมีสติปัญญาที่ต่ำต้อยมาก ข้อที่ 12 แหม่มแอนนาไปหาเจ้าจอมทับทิม ซึ่งห่มจีวรเป็นพระภิกษุณี โกนผมแต่ไม่โกนคิ้ว แต่ความจริงภิกษุณีต้องโกนคิ้วเช่นเดียวกับภิกษุ ข้อที่ 13 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปัดพระมหาพิชัยมงกุฎล้ม แต่ความจริงพระมหาพิชัยมงกุฎเป็นสิ่งสูงค่ามาก กษัตริย์ไม่อาจทำล้มได้ ข้อที่ 14 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนั่งเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ไปส่งแหม่มแอนนาที่บ้านพัก มีการสบตาเหมือนพระเอกส่งนางเอก ซึ่งดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่ 15 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระองค์ทรงช้าง ทรงสูบซิก้าเหมือนในภาพยนตร์จีน และทรงชักชวนให้หลุย ซึ่งเป็นบุตรของแหม่มแอนนาสูบซิก้า จนถูกแหม่มแอนนาต่อว่า ซึ่งดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่ 16 แม่ทัพอาลักษ์กำลังจะยิงพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เขากล่าวว่าเขาจะโค่นล้มราชวงศ์จักรี ถือเป็นการแสดงความอาฆาตมาร้ายต่อกษัตริย์และราชวงศ์ ข้อที่ 17 การแสดงโขนโดยใช้ดนตรีจีน แต่ความจริงต้องใช้วงปี่พาทย์ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีไทยหลายชนิดครบชุด ข้อที่ 18 การประหารชีวิตเจ้าจอมทับทิมกับพระครูประหลัดใบดีกา มีการตัดศีรษะทั้งสองหน้าพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แต่ความจริงไม่เคยมีการประหารชีวิตใครต่อหน้าพระอุโบสถมาก่อน ข้อที่ 19 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงขอโทษแหม่มแอนนาต่อหน้าขุนนาง แต่ความจริงไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดขอโทษใครต่อหน้าขุนนาง โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ข้อ 20 พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงต้องพระแสงปืนจนพระโลหิตกระจาย และสวรรคตที่ริมแม่น้ำที่เป็นฉากที่ดูรุนแรงเกินไป ข้อที่ 21 บทสนทนาหลายบทใช้คำราชาศัพท์ไม่ถูกต้อง เช่น ตอนที่แหม่มแอนนาสนทนากับเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ใช้คำว่าพระองค์ แต่ความจริงต้องใช้ว่าทูลกระหม่อม ข้อที่ 22 ภาพยนตร์พยายามแสดงให้เห็นว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดูอ่อนแอ และทรงต้องฟังแหม่มแอนนา ซึ่งดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่ 23 แหม่มแอนนาสามารถนั่งข้างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีข้าราชบริพารเชิญพัดโบกให้ แต่ความจริงไม่มีใครสามารถให้ข้าราชบริพารพัดโบกได้ นอกจากพระบรมสานุวงศ์ ข้อที่ 25 แม่ทัพอาลักษ์กล่าวว่า ราชวงศ์จักรีถูกควบคุมโดยขุนนาง ประหารชีวิตสมเด็จพระเจ้าตากสิน และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยอมรับว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงถูกหักหลังจริง ซึ่งดูไม่เหมาะสมและไม่ให้เกียรติราชวงศ์จักรีเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่ 26 ภาพยนตร์ใช้นักแสดงชาติอื่นแต่งตัวเลียนแบบภิกษุ และพูดภาษาไทยไม่ชัด ข้อที่ 27 ภาพยนตร์พยายามแสดงให้เห็นว่า เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ เจ้าจอมมารดาเที่ยง และเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ให้ความเคารพต่อแหม่มแอนนาอย่างมาก ซึ่งดูไม่เหมาะสม ข้อที่ 28 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงผูกระเบิดที่สะพาน และทรงต่อสายชนวนด้วยพระองค์เอง แต่ความจริงกษัตริย์ทรงทำไม่ได้ ข้อที่ 29 แหม่มแอนนาพูดถึงสามีของตนเอง และทูลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ตอนนี้เธอไม่คิดถึงสามีของเธอ ดูราวกับว่าเป็นการบอกรักพระองค์ ซึ่งดูไม่เหมาะสม ข้อที่ 30 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโอบกอดแหม่มแอนนา และทรงใช้แก้มของพระองค์มาแนบที่แก้มของแหม่มแอนนาต่อหน้าสาธารณชน ข้อที่ 31 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตรัสขอบคุณแหม่มแอนนาที่ทำให้แผ่นดินสยามรักษาเอกราช ข้อที่ 32 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจูบพระโอษฐ์ของเจ้าฟ้าจันทรมณฑลต่อหน้าพระราชอาคันตุกะ ซึ่งไม่ใช่ธรรมเนียมประเพณีของประเทศสยาม ข้อที่ 33 ภาพยนตร์ ยกย่องแหม่มแอนนาราวกับว่า ถ้าไม่มีแหม่มแอนนา ประเทศสยามจะต้องตกเป็นอาณานิคมของประเทศอื่น นี่คือ 33 ข้อที่ช่างผิดเพี้ยน และทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้โดนแบน หนังสือของแหม่มแอนนานั้นถูกเขียนขึ้นมา2เล่ม คือ The English Governess at the Siam Court และ The Romance of the Harem ซึ่งเนื้อหาของหนังสือ2เล่ม กล่าวพาดพิงโดยตรงถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และบทบาทของแอนนาในการชี้นำนโยบายบางอย่าง ทำให้คนอ่านหนังสือทั้งไทยและเทศ ได้รุมยำสกรรมผลงานชิ้นนี้อย่างไม่มีชิ้นดี โจมตีหนังสือของแอนนาว่า โกหก หลอกลวง และดูหมิ่นเกียรติพระมหากษัตริย์สยามอย่างมาก ม่ายชาวต่างชาติคนนี้มีบทบาทสำคัญมากมายในราชสำนักสยามขนาดนั้นเลย และผลักดันชี้แนะกษัตริย์ และทำจริงตามที่เขียนไว้ในหนังสือหรือเปล่า แต่เมื่อมีการสอบสวนเรื่องนี้โดยนักวิชาการ ก็ได้บทสรุปที่เชื่อกันว่า แอนนา แท้จริงแล้วไม่ได้มีบทบาทอะไรมากไปกว่าครูสอนภาษาอังกฤษ นิยายเรื่องนี้ยังไม่จบแค่เวอร์ชันแอนนาเท่านั้นนะครับ เพราะมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เขียนโดยมาร์กาเร็ต แลนดอน โดยเอาเค้าโครงเรื่องมาจากเวอร์ชั่นแรก และเวอร์ชั่นนี้ล่ะครับ ที่นำมาสร้างเป็นหนัง ในช่วงที่เขียน The King and I คนคนนี้ไม่เคยเหยียบเมืองไทยแม้แต่ก้าวเดียว และเขียนหลังจากที่แอนนาได้ตายไปแล้วหลายสิบปี แหม่มแอนนาตายไปปี 1905 ส่วนมาร์กาเร็ตเกิดตอนปี 1908 เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เวอร์ชั่นหลังนั้นถูกเพิ่มเติมเสริมแต่งเข้าไปถึง 80% ไม่ต้องพูดถึงต้นฉบับนะครับ ที่เป็นที่ถกเถียงกันว่าแอนนาเขียนขึ้นมานั้น make ขึ้นมาเองหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่ปรากฏหลักฐานฝ่ายไทย แอนนาไม่เคยเป็นราชเลขาตามที่กล่าวอ้าง มีเพียงบอกแค่ว่าเป็นครูสอนหนังสือเท่านั้น และการว่าจ้างแอนนานั้นข้อตกลงในการว่าจ้างมีดังนี้ แอนนาจะต้องสอนภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์เบื้องต้น วรรณคดีอังกฤษ ขนบธรรมเนียมประเพณีของอังกฤษ แต่ไม่ต้องสอนศาสนาคริสต์ มีการพระราชทานบ้าน สร้างโดยอิฐแบบฝรั่งให้แอนนาอยู่ พระบรมมหาราชวัง พระราชทานเงินเดือนให้เดือนละ100เหรียญสิงคโปร์ การสอนแบ่งออกเป็น2ผลัด ผลัดเช้า สอนพระราชโอรสและพระราชธิดา ผลัดบ่าย สอนเจ้าจอมมารดาและเจ้าจอมที่ยังสาว หน้าที่ก็มีเพียงแค่นี้ กลับมาที่เวอร์ชันหนัง 1999 คงไม่ต้องบอกอะไรมากมาย ว่าเพิ่มเติมและมั่วได้โลกขนาดไหนนะครับ ส่วนนิยายมี2ประเด็นใหญ่ๆที่คนยังสงสัย ประเด็นแรก เรื่องจดหมายที่ร.4เขียนถึงแอนนา ไม่มีเรื่องชู้สาวใดๆเลยแม้แต่ประโยคเดียว เนื้อความในจดหมายถามสารทุกข์สุขดิบตามปกติ ประเด็นเรื่องที่2เรื่องที่แหม่มแอนนาถวายคำแนะนำร.4พูดง่ายๆ ในนิยายจะอวยแหม่มแอนนาว่า หากไม่มีเธอรัชกาลที่ 4 จะทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งคนไทยเป็นที่ทราบกันว่า รัชกาลที่ 4 นั้นทรงมีอัจฉริยภาพมากมายหลายด้านมากๆ และเป็นคนที่มองการไกลมากๆนะครับ และภัยคุกคามจากชาติตะวันตกนั้น ก็มีมาตั้งแต่กลางๆสมัยร.3 แล้วล่ะครับ ในราชสำนักสยามก็มีการตื่นตัวกันมาตั้งนานแล้ว คิดว่าคนระดับพระองค์เนี่ยที่ฝึกรับมือตะวันตกมาทั้งชีวิตจนกระทั่งได้ขึ้นครองราชย์ คนที่ศึกษาตะวันตกอย่างลึกซึ้งจนกระทั่งคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้อย่างถูกต้อง ซึ่งสมัยนั้นยากมากๆที่จะทำเรื่องนี้ได้ นาซายังลงไว้ในเว็บเลยครับ จะทำอะไรไม่ได้จนถึงให้แม่ม่ายชาวฝรั่งมาสอนเลยล่ะครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงมีความเห็นเกี่ยวกับหนังสือสองเล่มนี้ว่า แหม่มแอนนาอาจจะมีความจำเป็นต้องหาเงินมาเลี้ยงลูก จึงปรุงแต่งเรื่องราวที่ให้มีรสชาติ พอที่จะขายสำนักพิมพ์ได้ ตอนที่นางสอนหนังสือในราชสำนัก ก็มิได้มีอิทธิพลมากมายถึงขนาดที่พระเจ้าแผ่นดินจะต้องไปใส่พระทัยรับฟัง เป็นไปได้ว่าสิ่งที่นางเขียนออกมานั้น ก็คือเรื่องราวที่ต้องการถวายความเห็นเป็นการย้อนหลัง เพราะจริงๆแล้วไม่เคยมีโอกาสได้พูดออกมาเลย สำหรับผมมองว่าหนังสือทั้งสองเล่มของแอนนานั้น ก็เปรียบเสมือนนิยาย ไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่อย่างใด รัชกาลที่ 4 ถือเป็นคิงที่เก่งมากๆเลยนะครับ พระองค์เป็นคนวางรากฐานให้กับรัชกาลที่ 5 โดยส่งคนไปเรียนเมืองนอก พอคนเหล่านั้นจบกลับมา ก็กลับมารับใช้บ้านเมืองในรัชกาลที่ 5 พอดี ก็อย่างที่รู้กัน สมัยรัชกาลที่ 5 นั้น ไทยได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ รัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงมีโอกาสในการใช้ชีวิตแบบสามัญชน คลุกคลีกับบุคคลทั่วไปและชาวตะวันตก และทรงศึกษาในทางโลก ทางวิทยาศาสตร์ และทางธรรมมาอย่างกว้างขวาง ก่อนจะทรงขึ้นครองราชย์ เมื่อถึงคราวขึ้นครองราชย์พระองค์ได้นำเอาความรู้เหล่านั้นมาพลิกแพลง เปลี่ยนแปลง ปฏิรูปประเทศอย่างใหญ่หลวง ทรงมองว่าตะวันตกนั้นก้าวไปไกล แต่ตะวันออกนั้นยังหยุดนิ่ง แม้แนวคิดของพระองค์ในตอนนั้นถือว่าล้ำหน้าไปมาก จนทำให้มีขุนนางและพระราชวงศ์จำนวนมากตามไม่ทัน และก็ไม่เห็นด้วย แต่พระองค์ก็ทรงทำให้คนรุ่นหลังประจักษ์แล้วว่า สิ่งที่พระองค์นำมาใช้และเปลี่ยนแปลงส่งผลต่อความเจริญต่อประเทศอย่างไร การที่พระองค์ทรงจัดให้มีการนำชาวต่างชาติมาสอนภาษาพระราชบุตร ถือเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างพื้นฐานให้กับรัชกาลที่ 5 ให้พระองค์มีความรู้ด้านภาษาและสัมผัสกับวัฒนธรรมตะวันตก ความก้าวหน้าและแนวคิดของตะวันตก จนทำให้รัชกาลที่ 5 สามารถนำพาประเทศก้าวเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงแบบพลิกแผ่นดินได้ พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีสายพระเนตรอันกว้างไกล มีความรู้ มีความสามารถสูงยิ่ง มีจิตใจที่เปิดกว้าง ยอมรับในความรู้วิทยาการใหม่ๆ ไม่ถือพระองค์ ทำให้เป็นปฐมบทแห่งการพลิกโฉมหน้าประเทศไทย เปลี่ยนแปลงประเทศ จนประเทศมีความก้าวหน้าเจริญมาถึงทุกวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ